เอา เดี๋ยวเจอหนังหมูฮะหนังหมู หนังหมู ร่วงเป็นแถวแล้วฮะนู่น
พี่น้อง
นู่น โอ้ โอ้ เอาเอาจานโอ้
ต้องไม่ยอมต้องไม่ยอม
เอ้ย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  เอ้ย
ไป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 
เอาเจอหนังหมูเจอหนังหมู เออ
ไม่ยอมยกมือ ไม่ยอมกลับเข้าไป
ลงแมวไหมวะ
ลงไปม้วนไปไว้เลย
ลอยลอยลอย
ทำอะไร
ไป ชูมือชูมือ
ทำอะไร
เออเอา โน่ ทำอะไรโน่ เอาแล้วเจอของดีแล้ววันนี้ โน่
เดินบางสักครับหนังหมูลื่นลื่นลื่น
อ๋อนี่เนินบางสักดีว่าเนาะ
อ่านี่ไง
โอ้แดดเราพิชิตได้เว้ย
เดินบางสักครับ
สองชั่วโมงผ่านไปเขายังทำอะไรไม่ได้ ยอมแพ้ยกมือ ยอมแพ้ยกมือ
หมดลงไงมาหมดลง
เออเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
ลงตามไม่เหนื่อย
รุ่นรุ่นรุ่นลงรุ่นลงรุ่น
ไม่ ไม่หมดลงไปไหมนี่ไง
ดันไหมนะ โอ้ยมาจากไกลเขาคือไกลโอเค
เดี๋ยวอะไรให้ไกลกู
พี่บ่าวโหดเนี่ย
เอาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยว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 
ลงใหม่ครับลงใหม่
มา
อ๋ออันเนาะเอาไหมไหม เอาไหมวะตรงที่เดี๋ยวขึ้น
ปิดไม่ได้ทำไมไม่ได้
เฮ้ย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 
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยเปิดหมากเอง
เปิดไม่โทกเปิดไม่โทก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดจอดเฉยๆก่อน
เปิดหมากเอง
ลั่นอยู่ไกลๆรถพิชาติดีที่ ดีที่ โอเคจัดได้จัดได้ จัดได้จัดได้โอเค
เฮ้ย
โอ้ยดีทีวันนี้สองคันนะกับแดด
ยอด
แก้วเดียวเดี๋ยว เอาไป
ลูกพี่
ลงนกมาผมหมา
ผมบอกเอาไหมวะ
เอาไหมเอาไหม
อ่าครับ ไม่ได้พนีต้องแก้ตัว
ยืนก็ลื่นแล้ว
เอาหยอกหยอกเล่นเล่นก่อน
ฮ่า สองที่ประหยัดเราสองที่สองคนมันนี่ สองที่ผ่านสองที่
โอ้ ไอ้ห่วงเลยไปเลยกันดิ
เอา เฮงกาเฮงกาฮะ
จำได้ไหมผมเนี่ยแต่พี่ม่อนไม่ขึ้นนะผมขึ้นกี่คนเราไม่รู้ว่านั้น
อ๋อ นอ
ของมัน
เพิ่มความลื่นแก้แค้นก็แก้แค้นดิ
จังหวะนั้นเลยใครไม่ได้ไว้เก็บได้
เก็บซ้ายเก็บซ้าย
อ๋อ
เลย
เก็บซ้ายเก็บซ้าย
มาแล้ว S M X
ได้ไว้เอาออกมา
S M X โอเค เอาเมื่อไม่ได้ก็ช่วย เลื่อนเลื่อนหนังหมูหนังหมู
ออกมาเลยเลย
โอเคยอมแล้วก็เนะ มาแล้ว ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล โอเค ไม่นะ โอ้ยหมุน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  หมุนหมุนหมุน ไม่ไม่ที่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้สิ
เอา เค แอล เอ็กซ์ แก้ตัวนะฮะรอบสองจะผ่านหรือไม่ช่างเด็กช่างเด็กศูนย์เจ็ดโอ้ยไม่ผ่านตั้งแต่ต้นเลย โอ้ยต้องกลับไปฝึกทักษะใหม่ ช่างเด็กยูฮู ฮิฮิ มันยับหมดแล้วดัง <laughs> นี่ต้องขึ้นให้ได้ตั้งแต่ครั้งแรกไม่งั้นก็จะเจอแบบนี้
ปัดมือครับพี่เล็ก มันต้องยั่งนะเดี๋ยวมันต้องยั่ง
เขาโรมันเอาคืนนะฮะ
ผมก็จะ คือนัดขึ้นไปบนแล้วกูท้าแกะเป้าลงมา
มาเรามาสัปดาห์น่ะ
มาครับ
เฮ้ยสองคนสองคนดิกกับ
ไม่ใช่เลยเนาะ
เออพี่เบา
ประสบการณ์ ประสบการณ์